เอานะสีแดงแหลก
ทางนี้
สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะ ตอนนี้กำลังรอรับเขย เขยกำลังมา แต่ว่าชุดฉันนั่น มันบ่กล้าเปิด ฉันย้านโชว์กล้าม
อ้อยผู้ชายบ่ ชุดอ้อยผู้ชายบ่
โอ้ย คุณต้องนั่งอันอำมาลานะคะ
นมบ่ตึงอะมื้อนี้น่ะ
เอามา โอ้ย นมบ่ตึงแต่กล้ามฉันตึงนะคะ ล้างไปล้างไปที่ล้างถ้วยนะก็ได้
ยังอีกแล้วมาคุ้มแต่ล้างถ้วยมานะแม่
แบบลาดลาดไหม เจ็บคอ
เอามากุ้ง
แต่ว่า
ใช่ป่ะจ๊ะ
นี่นะ ผู้งามกว่าหมู่นะ ชุดสีแดง
ป้าด อวยไปเบิ่งกัน ป้าบุญ
เลิศบ่ มาดูประชันกันเบิ่งกันเด้อ
ประชันกับป้าบุญกัน โอ้ โอ้ โอ้
พี่น้องหา ใครสวยกว่ากันคะ
จะสู้ป้าบุญได้เหรอ ฮะ เจ้าจะสู้ป้าบุญได้เหรอ
อุ๊ย เจ้าเห็นยังปากเราคือแตกสมุนนั่น
เอา
เอา เอา
จะไปส่งเขาตอนนี้
จะไป เออ
โอ้ ได้ ก็บ่ได้ติแล้วนะ
เซ็นให้เราเดี๋ยวนี้
จะไปลักเกี่ยวหมากมันมา
เซ็นให้เราเนี่ย
ฮะ ไม่บริเนี่ยบ่ได้เอามา
สาวัน สาวันก็งามเลยพี่น้องมื้อนี้นะ
สวย แทนอันไอ้
ไปแปลงร่างมาแล้วเหรอ
แทนไอ้ณัฐพล
เอาเจ้าคือบอกสูตรมาใส่คู่กันแถวซื้อในตาล
เออ เธอว่าอยู่
เจ้ามาอยู่
โอ้ย อ๋อ มีแต่ว่าสีชมพูนะ
เจ้าทาสีส้มค่ะ
มาให้เติมปากเลย
อ้าว มันก็สิคือกันว่าล่ะ สีแดงกับสีชมพูบัดนี้
เบิร์ดเลยเด้ค่ะ
เออ
เอา
อยู่ไหนเด้
มาแต่เฮือนบ่ เออ เอา เจ้าต้องมาคล้องคำมือนี่ข่อยสิใส่ก่อน
เราต้องอันเอาไปอันนี้
เอาไปอันนั้น เออ
ไปประตูเงินประตูทองไง
เออ จับดึงออกมา
อันนี้คือการหมั้นใช่ไหม เฮ้ย แค่คนใช้คนละเจ็ด เอาแบบเป็นจุ่มกันตัวนี้ อันนี้เลยนะ เนาะ ไปที่ถอดส
ทำแท้เลยเนี่ย
ทำแท้นะ แท้แต่ตายฟรี
สี เดี๋ยวเขาเจ้ามาอะไรนั่นน่ะ แม่นบ่ แม่นบ่ นั่นน่ะ รถเขาเจ้ามา
มาเลยเด้อนั่น มันบ่มีมือแตะ คนซาเบิดบาน ว่าไอ้มันกับน้องปีกลาย
แม่อันนี้นะ
สินสอดบาทไว้
สินโซดา
ทองสองบาทอันนั้นสำแดง
เคยมาแล้วเคยมาแล้ว
เคยมาแล้ว
เฮ้ยเด้อเฮ้ยเด้อ
เอ้าไม่ใช่
อันนี้เขาต้องถอดออกมาไปเฮ็ด
เขากำลังสิว่าอันนี้นะบ่ลอกบ่ดำจำนำบ่ได้
กันประตูเงินประตู
ฮะ ประตูเงินประตูทอง
เอาใส่แพรบ่ได้บ่
นั่นเอาทองนะ
เอาทองอันจ่าแป๊บถูกแล้ว
แบบเอามาแบบเอาทองเธอนะ ทองฉันนะเดี๋ยวถอดไม่ได้
เอามาสินี่นะ
ไปจากเล่ากับฮันละเล่า
โอ้ พี่นิดนี่นะเป็นพี่นิดอยู่นะ
กระเทย
โบพี่นิด ที่ไหนคนนิด
พี่นิด ไม่รู้ไม่รู้สิ
ที่เราฝากกระเป๋ามา
เด็กๆกำลังย่างมาพี่น้อง สายประตูเงินประตูทอง
นี่ไงกูได้แล้วประตูทอง
พระเจ้ามาแล้วเนี่ยนั่นน่ะ
เอา ก็ชุบเอาไม่ได้เหรอนะกูเอามาใส่คอแล้วกัน
ทองมีสองเส้น หรือจังไหนนะ
มันยังไอ้เลินเจ้าคือยืนเชิงอยู่เดี๋ยวนี้
เจพันล่ามาแล้ว
ฮะ เปิดคาสินังพิมพ์ไปหาเหล่ามานั่นนะไหม
ว้ายสวัสดีแม่สื่อ
ป้าเหรอ
อีง้อแม่สื่อ
ป้าฝ่ายซ้าย เอาเหรอ หรือว่าจะว่าเป็นแม่ซื่ออยู่ดีๆ จ้ะ ใครมาจากคันรถเลย
เสียใส่หมวกกูไว้ด่ามัน
ไปหาแนวมาแนวมาให้
ว่าไงคะ
ก้นดอกก้นดากก้นดอง ว้ายลูกสาวก็มาแหละค่ะ เอาลูกสาวหนึ่งได้ละยิง
เอาไก่ เธอน่ะไปนอนเป๋เนาะ
ลูกสาวหนึ่งได้
เอา
เหรอ
ยังไม่ทันมา
เตรียมเอวมาดีแม่นบ่ สวัสดีแม่
ยังเข้าคิดไป
อาเจ้าคือว่าใส่สุดสวยลูก
อุ้ยใส่สีเหลืองอ่ะ
หรือว่าเจ้าบ่ท่านได้ถอดเราล่าง
ข่อยกระจกไปเอาสุดเหลืองนี่
มาท่านได้เปลี่ยนสูตรตัวนั้นยังสั่น
<laughs>
เจ้ามีเสร็จคิวให้ข่อยเนาะ อ้ายอย่าเสร็จได้หัน
แต้มเลยบ่อันนั้นนะ
โบ้ได้เตรียมปัดเอา
เคยมาแล้วเคยมาแล้วเด้
ไม่ใช่เคยนะ
กำลังสิออกมา
เอาทองเธอมาแล้วเอามาแล้ว เอาเขาเสียไม่ทันประตูเจ้าขึ้นมาใส่ของเจ้า
เขาว่ามีแล้วมีทองแล้ว
แม่นบ่
เขา
รอเคยมาก่อนพี่น้อง
เขาเอาทองแท้บอก
จ้ะรอเคยมาก่อนสักหน่อยนะ
เอาไปลัดได้ไหมเขาลัดไปใส่
ข้าวๆติ้ง
กระดาษประตูคุณเลย
เดี๋ยวรอเคยอีกพี่น้องพี่น้อง
ถ้าเขาแห่ว่า
ซ้าย
ประตูวิเศษ
ผู้ซ้ายท่านเจ้าบ่าวกำลังมา
ที่แบบไอ้นันทพล
อันนี้คือคนของใครเอ่ย คุ้นๆนะคนนี้น่ะวาน
ไอ้นันทพล
คนนี้คุ้นๆน่ะ
ใคร
นั่นไง
เอาเขา
เอาแบบนี้ใช่ไหม
เอาก็เดี๋ยวชี้ทายหู
โอ้เหรอ ฉันอ๋อถ่ายก็ถ่ายค่ะรู้สึกว่า รวยจังเลย มีทองมีสร้อยอะไรด้วย
ค่ะปิ่นมาได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเคยแล้ว เอาสูเคยเขาอุ้มลูก
แนมตรงสีฟ้า
เคยมาแล้วค่ะ นางเฒ่าใส่แว่น เฮ้ยเคยคืออุ้มลูก
ใส่
เนี่ยวางแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ เชิญหลังครัวด้วยค่ะแบบว่า
เดินล้างครัว
หลังครัวนะคะ
ไปล้างจานเนาะ แมน
ที่ยังไงเอาทั้ง
วาสนาเกิดมาได้แต่ล้างถ้วย ค่ะ ให้เฮานี่ดอก
ตอนนี้เคยกำลังมานะพี่น้อง
ไปเลนี่เสี่ยวจะมาแล้ว
แต่ว่าทางในกำลังแบบผู้ใหญ่เพิ่น ทำการสู่ขอ
สบาย
ตอนนี้ก็คือ เฒ่าแก่สิมา
เธอจะล้างใช่ไหมจะบอกว่าแบบนี้
ทำการสู่ขอนะพี่น้องจ้า
ถ่ายคลิปก่อนนะ
เคยยังบ่ทันให้เขามาเฒ่าแก่ โอ้ลมกันซะก่อนนะผู้บ่าวคอยมักเด้อ บ่กล้าบอก บ่าวเสื้อขาวคือยิ้มเจอเจิมแท้คะ
ไอ้หลบสิจะเอาน้ำแข็ง
โอ้ยวุ่นวาย กำลังซูมผู้บ่าวอยู่นี่ อย่าฟ้าวอีก2 ชั่วโมงก่อน บ่แน่ผู้บ่าวแล้วเคินคอยหัน อ๋อ ตกลงบ่ได้แห่บ่สู
บ่ได้แห่ว่าแม่เฒ่า
โอ้ย สร้อยทองเส้นนี้ อุตส่าห์สิเอามากั้นประตู
สุดท้ายไปยังนะคะ
กะบ่ได้ใส่เอาไปเก็บ
สุดท้ายกับผิดหวัง แห่ได้เนาะเฒ่าเนาะ
เอา ยังไง ยังไงยังไง ว่าอะไรแม่สื่อ นางวัน นางวันลอกเกอร์
ย้อนไอ้นัทพลเอา เจ้าเลยหายังมาของคอยจะเกิด
โอ้ยหาไปหาซองผู้บ่าวอีกก่อน พันไปเธอไปหาผู้บ่าวแล้วลูกมันสิส่องผู้ชาย
เบิ่งดูเบิ่งไง
เอฟเอฟ
อย่าเลี้ยวมาเด้อ
นี่เลี้ยวมาแล้ว
คอยสิบอกเขาว่าเจ้าอย่าเลี้ยวมาเด้อ เอาเจ้าเคยเอานี่เอา
ผู้บ่าวบ้านใด ทำไมถึงเธอหล่อจังวันวัน มาเตะซานดัง
ทำมาส่งเราดู
เอาผู้บ่าวยังไอ้พระเอกมาแต่ใส่ส่วน อุ้ยผี โอ้ย วัน วันไปเย็นเบียร์ผู้บ่าวเร็วๆไว้กระเทินบ่ได้อันนี้แหละ
บ่ได้แห่นี่
โอ้ย พี่น้อง ว่าสิล้อกันประตูเขาเจ้าคือบ่ได้แห่ซั่นดอก ก็เลยสิมาอันนั่งอันนี้ผู้บ่าวซื่อๆนี่แหละค่ะ ผู้บ่าวบ้านดงผู้บ่าวบ้านเฮือนหิน เพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ เอาแล้ว เฮ้ย โหระวังเด้อ ระวังเจ็บคอเด้อ ว้าวไปโลโลเล่ๆเด้อเจ้าเด้อ เออ ในสายบ่าวเสื้อแดงนั่น อ้าวเวียกบ่การ แล้วยังเป็นผู้บ่าวอยู่สันตีนั่นน่ะ ให้ออกกลับออกไปแห่ใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมารับเคยน้ำกันมาดิ
เอา
ไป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 เฮา
คือบ่เปิดเครื่องเขานี่
ตัดยาว
ยอดกล้วยยอดอ้อยคือบ่ให้พันว่าอีกแล้วดองคือบ่ให้เตรียมมา
ที่อยู่ด้านหน้าเหรอ
อยู่หน้าเป็นเมียว
เออเขาอยู่ด้านที่สอง
แม่ถึกยกเอาออกหน้า
ไม่ใช่พอ พอไหม ได้แล้ว
วันนี้
คนละบาท
มีความสุข
ฮะโอ้โหคนละบาท
คนหมดทุกข์ที่จะเห็นหน้าเฮ้ยมันโมเมนต์แนวด้วยเสี่ยวผีมันลัดประตูเงินประตูทองนี่นั่น
เอา
ฉันจะได้หลุดล้านกระเทยเออ
ดีแล้ว
บ่เอา
เอาบ่เอามึงตายที่ฉัน เออมึงสิเอาเท่าไหร่
ว่าเป็นภาษาอังกฤษ
ผีน่ะอย่ามาลัดประตูเงินประตูทอง
เอาเขาเป็นคนนะเนี่ย
มึงเว่าใช่กระจกดิ
ฉันไม่ได้ล้านกระเทยกระเทยกระเทย
โอ้ยร้านยังเอาลูก
ไผกระเทยบ้านนี้ <laughs> มาเถิน
ไปเข้าพวกยัง
เจ้าตี
หอบ้านสามหอผู้
บ่แม่นแห่กองยาวเด้อ
ปิดได้
อ้าวปิดประตูไว้แล้วบาทหนึง
เออก็แม่
พยางอ้อม
เปิดเขาเปิดออกเนาะอย่าข้าวโดนเนื้อมันแดดด้วยเอาได้จักด้านแล้วล่ะ
อุ้ยฉันยังมาทันได้จักได้เนี่ยฉันยังซ้อมค้างอยู่โอ้ยซ้อมอันท่านอยู่
อันเฮาอยู่ที่สอง
โอ้ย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 
ทีไปนี่
เป็นตาสบอยไปเลย อ้าย
สบายดีค่ะ สบายดีค่ะ ข้างหัว
มึงคือบ่ถือมาแต่เฮือน มึงคือมาเอาของเจ้าสาว
ผู้ชายจะสละ
เหล้าเบียร์ก็มาเอาอยู่พี้ บ่ได้ เออ นิสัย บ่กิน คันซองบ่หนักบ่กินบ่
ว่าจังได๋ก็บ่กิน กูก็สิเป็นคือกัน สิไปเถียง
เออ มึงเอามา เอามา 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 โอ๊ย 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 โอ๊ย
ต้องจ่ายนะ อ้าว อยู่ดีๆก็มา
อีหยังเฒ่าอันนี้
อ้าว อ้าว
ข่อยอย่าพาว มึงโทรมา กูค้างตอบ เอา สามเทื่อติล่ะ
เพิ่นน่ะก็สิเฮวลัดเพิ่น เออ
คือบ่โต้ตอบ
เจเสีย
ฮะ ป้อนแน่
โอ้ เบิ่งอะ อย่าสแต็กกันมันยากหมู่ อื้อ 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 อย่า เอาทำได้คือบ่ไปอยู่ฝั่งเจ้าบ่าวลูก
เฮ้ย เพิ่นจะทราบคืออยู่ข้างกำแพงอยู่ฮะ
อ้ายหล่อเหลาดังน้องวาดไว้ อยากขอยืนมองไกลๆ กะว่าใช้เข้ามาไวๆ
นี่ด้าน นี่ด้าน
เออ
ไม่ชีนะ
อ่ะ หนึ่ง สอง มา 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 มาด้าน มาด้านมา
เอาส่วนแบ่งไปว่า
เอาไก่ก็มา
เจ๊เจี๊ยบดีกว่า
เอ้า
<laughs>
ยัง
เอ้ย
มันยังไม่ได้ฮอดเก้า
ต้องเป็นลูกใหญ่ๆ
อ้าว กุญแจเงินกุญแจทอง
ลูกน้อยไผบ่ได้
ลูกกุญแจเจ้าใหญ่ส่ำใด
ไผบ่ได้
เออ มา ว้าย ว้าย โอ้ย นี่ อันนี้กุญแจปลอม
ถ้าคนอื่นอาจจะให้อย่างนี้
เขียนชื่อมาข้างในว่าสิ
เอาเปิดก่อนเจ๊
เอาใส่ผู้เฒ่ามาต้อนรับนั่น
คันเป็นผู้อื่นอาจจะบ่เปิด
หากุญแจได้
ผู้เฒ่ามาถาม
ผู้เฒ่า ข่อยยังบ่ทันได้เฒ่า
เขียนชื่อ
เจ้า
มาถามผู้เฒ่า
อะไรมันออกไปครึ่ง
ดู เบิ่งตาเปล่าบ่ได้เด้ ต้องเบิ่งด้วยแสงแดด
เอาเว้นขยายบ่เจ๊
บ่ผ่าน บ่ผ่าน
มันต้องจุบกาแฟถุงหนึ่ง นั่นแหละ นั่นแหละ
ผู้ใหญ่ทางเจ้าบ่าวก็จะเป็นเจพลา
เอาวิ อันนี้มันคือเชยบ่ ฮะ
มา มาค่ะ
พูน พูน ผู้ตรวจเช็ค
ไม่มีการตรวจเช็คพร้อมแล้วค่ะ
เออ พร้อมแล้ว โอเค โอเค
อา ผ่านซะ
บ่มีอยู่
เดี๋ยวเฮาจังไปลุ้นกัน
เออ ไปลุ้นกัน
เฮาจังไปลุ้นกัน
มาแล้ว มาแล้ว
เอาไปร้องเพลง เอาไปร้องเพลง เอา
เออ ได้ ได้ ได้
ว้าย คือมันติดต่อเป็นพวกเรา
หวานมา
อ้าว โอ้ย คนจูมันสิได้บ่บัดนี้นะ
วุ่นวายสหายเนี่ย คือบ่ฮดเข้าใน ยังบ่แล้วประตูนะ แม่น
นี่เข้าไปป้อนไข่นี่จะออกมา
โอ้ย ขาน้อยเข้าบ่ได้ สุขสันต์วันดี เจ้ามีพิธีวิวาห์
เจ้าหมอซื้อมาป้อนเขา ป้อนแล้วแหละ แม่โตทุ่งออก ป้อนไข่เด้ จ้ำแนวละหน่อยได้ร้อย
หลังบ่
แม่น นี่ นี่ จ้ำแนว บอกแล้วแนวซะ
พอเขาแล้วให้เอามีนะ
มีไว้ทางข้างคือเขา
ในใจอัน
ไว้ อู้ คือหนังได้ค่ะ
พาเข้าก็บ่เอาเงินใส่ในจัก 20 บาท
เอาออกมานั่ง
มันสิได้เอื้อยน้องเพิ่นนะบ่เอาใส่ให้พาเข้านะ 20 บาทนะ นั่นแหละ เอาเงินเข้าค้ำนะ เอาใส่ให้แน่
อย่าไปจ้ำ
บ่ หน่วยเดียวเนี่ย
ไปเดิน
เฮ็ดพอเป็น แคนอันเฮ็ดพอมันงาม เป็นฮีตเป็นคอง แม่นสิเอาตาสวดตาดู
เอาพริก เอาพริกหลายๆ บ่ยาย
จอกอันนี้พ่อใหญ่นะ นั่นนั่นเด้ เออ
ทั้งนี้ได้เฮาเนาะ
เออ แม่น
เบื้องได้คุยเบื้องได้
เบื้องนั้นแล้ว
ป้อนเท้า มือซ้ายป้อนสนาม
ป้า ป้อนข้างหลังเลยบ่
เออ ให้มันเต็งซ้าย
นี่นี่บ่
แม่น
เออ บ่บอกกันนี่แหละ
ป้อนหักกันอยู่ข้างหลังเลย
เขาก็จำนี่ไปหน่อยนะ
ป้อนข้างหน้าที่ไหน นายใส่น่ะก็อยู่ข้างหลังบาดนี้ อ้าว สมปีหูผึก
ในสายส่องอำมาลาก็มีเหรอ
โอ้โห
เบื้องหลังหลายโพด
หวานกับหวานคือน้ำตาล เผ็ดคือหมากพริก
ขัวป้อนไข่อ้าย ซ้ายป้อนไข่นาง
ยังบ่ได้จบ
มือขวาแล้วมัน
ทำตาสว่าง
เออ นั่นแหละ เอาป้อนอันนั้นลง
อ้าปากกว้างๆ โอ้ย กุยโดนอันเจ้าสาวอันเจ็บค้างเลย
สูงเนี่ย อำมาลา อำมาลาหรืออมรินทร์นี่เหรอ อมรินทร์
อมรินทร์ทีวี
โอ้ย พี่น้องเว้ย
โอ้ ตอนออกแล้วกันพี่น้องจ๋า อันบ่เห็น แล้วก็สิมาเข้าสู่พิธีบายศรีพี่น้องเอ้ย ถ่ายก็สิได้แอบถ่าย <laughs> บ่ได้เข้าในบ่ได้พี่น้องเอ้ย แขกหลายนะคะ อ๋อ มันโหด มือกล้องเยอะซะเหลือเกิน เข้ามาทางหน้าต่างอีกแล้วบัดนี้ ฮะ มันเข้าล็อก เปิดเหรอ เท้าเปิดหน้าต่างให้แน่นี่ เท้าเปิดหน้าต่างให้แน่
นี่ นี่ นี่
เดี๋ยวก็สิอันรอผูกแขนมานี่พี่น้องตา แล้วก็สิมีเอื้อยรัศมีเพิ่นฝากผูกแขนสาวลอยอีก 500 บาท เดี๋ยวต้องรอผูกแขนนำกันพี่น้อง เอาไปมีแค่ภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะ จะติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า